ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆถ้างั้นอย่างแรกคงต้องขอเก็บกวาดพวกแกก่อน เอา มาคุกเข่าต่อหน้าข้าได้แล้ว
ฉันขอไอ้นี่คืนแล้วนะ แกจะต้องตายด้วยน้ำมือของฉันเท่านั้น
ยามิเกโด กินอิคาสึจิที่กำลังคลั่งเข้าไปซะ อะไรเนี่ย
มันไม่ยอมทำตามที่แกสั่งยังไงเล่า
ทำไมกันล่ะข้าทำทุกอย่างเพื่อท่านยามิเกโดขนาดนี้ทำไมยังทิ้งข้าอีก
คนแบบแกควบคุมยามิเกโดไม่ได้หรอก คนที่จะใช้มันได้มีแต่บัดดี้อย่างฉันเท่านั้น
เป็นแค่สัตว์ประหลาดด้อยปัญญาแท้ๆถ้าอย่างนั้นก็มาดวลกันข้ากับแกใครจะคู่ควรกับพลังแห่งความมืดมากกว่ากันให้มันรู้กันไปเลย
แกจะช่วยฉันสู้กับมันอย่างนั้นเหรอ <laughs> ขอรบกวนหน่อยนะยามิเกโด กินมันเข้าไปกินมันเข้าไปกินมันเข้าไป กลืนกินโลกเข้าไป ร่างกลางแห่งการทำลายล้างกินร้อยอสูรเข้าไปแล้วปรากฏกายขึ้น วิญญาณร้ายยามิเกโด ยามิเกโดจะกินความทะเยอทะยานของแกเอง
เงอะ
Double Attack
เงอะ ข้าเนี่ยนะแพ้เป็นไปไม่ได้
Game end. Winner, Ikazuchi.
กลาโทส แกบอกว่าผู้แพ้จะต้องสูญเสียทุกสิ่งสินะ
เนี่ย
แค่แกคนเดียวเท่านั้น แค่แกคนเดียวเท่านั้น แค่แกคนเดียวเท่านั้นที่ยกโทษให้ไม่ได้
ไม่จริงนะข้าคือผู้ควบคุมชัยชนะทั้งปวงจตุรอาชาแห่งวันสิ้นโลกคนที่หนึ่งเชียวนะ
ฮะ
อ๋อ